สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับใส่ปุ๋ยมันนะฮะอายุเริ่มนะครับย่างเข้าสองเดือนนะฮะพี่น้องบางท่านว่าจะใส่ปุ๋ยแบบใดเนาะในช่วงนี้นะครับผมอ่ามันสำคัญบ่ในการใส่ปุ๋ยมันนะครับในอยู่อ่าในช่วงอายุมันเริ่มเข้าสองเดือนนะครับผมพี่น้องบางท่านก็อาจจะปลูกแล้วนะครับผมอายุจะย่างเข้าสองเดือนแล้วนะครับผมว่าเขาจะใส่ปุ๋ยแบบใดดีนะครับในช่วงระยะแรกๆนะระบาดที่นี่เฮ็ดจังไดนะครับปัญหานะครับปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องบางท่านเนี่ย อ่า เดี๋ยวมาเห็นคลิป อ่าที่หลัง นะฮะว่าเฮ็ดจังไดให้มันเนี่ยเฮาเนี่ยหัวดกพร้อมนะครับผมผมก็ได้อธิบายไปในรอบก่อนแล้วแต่ว่านะครับเนี่ยแต่ว่าพี่น้องบางท่านได้เพิ่งมาเห็นนะครับผมก็สิเว้าให้ฟังนำนะครับเฮ็ดจังไดให้หัวดกหัวยาว และก็ช่วงอายุมันสองเดือนนี่นะครับย่างเข้าสองเดือนแล้วเขาจะใส่ปุ๋ยอย่างดีเพิ่นว่านะ การใส่ปุ๋ยในช่วงระยะอายุมั่นสองเดือนนะครับให้เน้นเป็นไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนอ่ะก็คือปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับบ่ว่าจะเป็นในรูปแบบปุ๋ยเม็ด และก็ปุ๋ยน้ำฉีดนะครับผม อ่ะ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับก็ให้นำมาหยอดในช่วงหลังจากฝนตกนะมันจะ ได้ผลดีนะมันจะได้ผลดีแล้วเร่งการเจริญเติบโตได้ดีหลังจากฝนตกเพราะว่ามีน้ำมีความชื้นนะครับเฮ็ดให้ปุ๋ยละลายเร็วและก็ได้ผลดีได้ผลเร็วคือกันนะครับเร่ง ต้นเร่งใบในช่วงระยะแรกนะครับผม อ่ะย่างเข้าสองเดือนก็คือหนึ่งนะครับให้เน้นเป็นปุ๋ย ไนโตรเจนสูงนะครับถ้าพี่น้องท่านใดที่นำมาหยอดหรือมาหว่านนะครับผมสามารถหยอดได้หว่านได้นะครับอ่ะหยอดแบบใดหยอดนะครับแล้วก็พรวนดินกบนะแล้วก็หว่านหยอดน้ำข้นต้นไปนะครับ ใส่จักนะครับต้นละนะครับครึ่ง นะครับครึ่งช้อนแกงนะครับช้อนแกงเฮาเนี่ยแหละนะครับผมพี่น้องบางท่านก็ใส่ช้อนแกงเฮานี่ตักนะครับใส่ประมาณจักครึ่งช้อนแกงนะครับสามารถหยอดได้หรือว่า หยอดหลุมกบเอาก็ได้นะครับในช่วงนี้นะ แต่นะครับแต่ถ้าพี่น้องท่านใดอยากได้ผลผลิต ที่ดีขึ้นนะครับสูตรนี้นะครับใส่ได้ผลดีแล้วนะครับใส่ได้ผลดีผมก็เลยมาบอกต่อกันห้ามลืมนะครับถ้าเป็นปุ๋ยฉีดนะครับให้ใส่ยี่ห้าห้าห้าผสม น้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากสำคัญนะครับมันจะเฮ็ดให้รากออกหลาย รากออกหลายก็คือเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับผมอ่ะเฮ็ดให้มันเฮานี่ อ่า มีหัวเพิ่มมากขึ้นนะครับผมไปเสริมรากนะครับพี่น้อง ไปเสริมรากเฮ็ดให้มันนี่ อ่ะ เพิ่มหัวขึ้นในช่วงระยะแรกๆพี่น้องท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับหัวมันเนี่ยบ่ดก หัวมันสั่น นะฮะบ่ยาวเท่าที่ควร นะครับขนาดใส่ปุ๋ยไปแล้วบักหลายนึงนะครับผม หัวมันกับบ่ดก นี่แหละครับคือตัวสำคัญที่สุดอย่ามองข้ามเด้ พี่น้องบางท่านเฮ็ดไฮ่มานี่เฮ็ดไร่มันมานี่ อ่าจักว่าจักปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว บ่เคยได้ผสม ตัวนี้ฉีด อันนี้ก็คือผ่านการทดสอบทดลองมาแล้ว นะครับผมได้ผลดีหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้หัวมันยาว สองหัวมันกระดก นะครับผมสามเฮ็ดให้ ต้นมันเขาแข็งแรง ต้านทานโรคได้ดี บ่ค่อยมีปัญหาเรื่อง อ่า เกี่ยวกับ โรคนะครับ โรคในมันสำปะหลังเนี่ยบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมีเพราะว่าเฮ็ดให้พืชแข็งแรงพร้อม นะครับมีประโยชน์น้ำยาเร่งราก นะครับผมน้ำยาเร่งรากอย่าลืมเด้อ นะครับถ้าอยากได้หัวใหญ่หัวดกหัวยาว ในช่วงระยะแรกๆนะครับ ฉีดตอนใดก็สร้างนะครับหลังจากมันอายุได้หนึ่งถึงสองเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องเพิ่นสิฉีดกระตุ้นหรือว่าฉีดอ่า เร่งการเจริญเติบโตใส่ปุ๋ยอีหยังก็สร้างได้สูตรใดมากก็สร้างนะครับให้ผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไป นะครับ อย่างน้อยๆหนึ่งถึงสองฝานะครับ มาละลายน้ำ แล้วก็ ผสมใส่กับปุ๋ยเฮาฉีดลงไป นะ ฉีดใส่ใบได้เลยนะฮะฉีดใส่ใบได้เลยแกงได้เลยนะครับผมใส่ใบปกติธรรมดาฉีดเป็นอ่าละอองฝุ่นนะครับผมฉีดไปปกติธรรมดาเลยนะครับผมฉีดคืออ่า เขาฉีดปุ๋ยฉีดฮอร์โมนปกติธรรมดาฉีดตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับผม หลีกเลี่ยง การฉีด ช่วงที่มีแสงแดดจ้า นะครับก็คือเป็นตอนเช้าๆกับตอนยามมื้อแลงนะครับผมแล้วแต่พี่น้องสะดวก เนี่ยแหละครับ จะเฮ็ดให้ พืชของเฮาเนี่ยนะมีการเจริญเติบโตดีแล้วกับผลผลิตสูง ตัวนี้เฮ็ดให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ พี่น้องบางท่าน เฮ็ดมาหลายปีเลยเป็นสิบปีบ่เคยผสมน้ำยาเร่งรากฉีด ผสมใส่กับฮอร์โมนหรือผสมใส่กับปุ๋ยจักเทียนะครับผมตัวนี้นะครับได้ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีก็เลยมาแนะนำมาบอกพี่น้องนะครับให้เฮ็ดตาม ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น นะครับผมผลผลิตเพิ่มมากขึ้น หัวใหญ่หัวยาวหัวดกได้แน่นอนครับพี่น้อง อัตราต่อไร่เพิ่มมากขึ้น หกตันเจ็ดตันต่อไร่ นะครับผมสิ่งที่มันมีประโยชน์ผมจะนำมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพราะว่าบางท่าน มองข้าม บ่แม่นว่าสำคัญตั้งแต่เอามาแซ่ ท่อนพันธุ์ลำมันเพื่อนำมาเสียบก่อนเฮ็ดให้เพิ่นแตกตาดีเฮ็ดให้เพิ่นเกิดงอกงามดีเด้นะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับผม อ่ะได้นำมาผสมใส่กับปุ๋ยน้ำยาเร่งรากผสมใส่กับปุ๋ยแล้วก็ฉีดไปพร้อมกันกับปุ๋ย เฮ็ดให้ผลผลิตเขาเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับผมลองมึงเด้อพี่น้องนะครับบางท่านว่าโอ้ยก็ใส่ปุ๋ยไปนี่นะครับใส่ปุ๋ยไปนี่ เต็มที่อย่างงามสุดนี่บืนใส่หาตันนี่เก่งแล้วเพิ่นว่า แม่นบ่พี่น้องนะฮะ นี่ละนะครับ ถ้าเฮ็ดคือผมบอกในระยะช่วงแรกๆนะครับ ผลผลิตเขาเพิ่มมากขึ้น นะครับถ้าเขาหว่านปุ๋ยรองพื้นพร้อมก่อนปลูกผลผลิตเขาแห้งได้หลายกว่านี้อีกหกตันเจ็ดตันยังถือว่าหน่อยนะครับผม พี่น้องบางท่านเนี่ยนะครับเพิ่นได้สูตรเพิ่นเฮ็ด เพิ่นผสมนั่นผสมนี่ อ่ะเพิ่นก็ อ่ะคอมเมนต์เข้ามาเว้ากันอยู่เรื่อยอยู่นะครับผม ไร่ละสิบตันเพิ่นก็ได้ไร่ละสิบตันขึ้นเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นต้องบำรุงฟื้นฟูดินพร้อมนะฮะมันก็มีสูตรคือกันครับพี่น้องอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับพี่น้องที่นะครับ บ่มีเวลาในการมา อ่า มาเฮ็ด มาจดจ่ออยู่กับไร่กับสวนเนาะพี่น้องบางท่านเพิ่นก็มี อ่า งานมีการได้เฮ็ด ปลูกแล้วก็แล้ว แม่นบ่พี่น้องและก็สิ่งที่มันสะดวกสำบายที่ผมอธิบายที่ผมแนะนำไปถ้าเฮ็ดได้เพิ่นก็นำเขามาเฮ็ดพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกเลยว่าได้นะฮะอ่าถือว่าผลผลิตเพิ่มมากขึ้นจากสามตันกว่าสามตันถึงสี่ตันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นห้าถึงหกตันก็ยังถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะในสูตรที่ผมบอกให้แนะนำผสม อ่ะหลายๆแล้วก็ในช่วง อ่าบอกง่ายๆว่าในช่วงสำคัญที่เฮาต้องใส่เฮาก็ต้องใส่เพิ่นว่า นะครับ แล้วผลผลิตเฮาจะเพิ่มมากขึ้นอันดับแรกเนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่ผสมน้ำยาเร่งรากนำ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อน้ำยาเร่งรากนะครับในช่วงอายุเนี่ย ที่เฮาเริ่มฉีดปุ๋ยเนี่ยหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยนะครับ ผสมทุกครั้งเลยนะครับ ผสมทุกครั้ง มันจะเฮ็ดให้การเจริญเติบโตของ มันเฮาเนี่ย ดีนะครับแล้วก็รากออกหากินได้ อ่าดีขึ้นนะครับบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบในช่วงระยะแรก ใส่ปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าก็ได้แต่ว่าให้เน้นเป็นตัวหนาบ่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้าห้าห้านะครับพี่น้องให้เน้นเป็นตัวหนาหลายนะครับผมตัวท้ายอ่าตัวกลางตัวท้ายอ่าให้หน่อยก่อนในช่วงระยะแรกนะครับหรือจะใส่เป็นแม่ปุ๋ยโดดเลยก็ได้คือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ใส่หยอดน้ำข้นต้นเลยก็ได้หรือวานหรือหยอดเอานะครับ กระเบื้องจังหวะการใส่หลังจากฝนตกในช่วงนี้ฝนเริ่มตก หลายๆพื้นที่นะครับแต่ว่าเฮาก็ หาจังหวะใส่เอาแต่ถ้าใส่ในช่วงหลังฝนตกได้นะครับผม ฝนตก จังมือนี่ นะครับคิดว่าฝนออกไปแล้วนะครับเฮาก็หยอดได้หรือว่าใส่ได้หรือว่าฉีดได้ช่วงนี้นะครับจะเฮ็ดให้พืชเฮาใหญ่เร็ว นะครับมีน้ำมีปุ๋ยเฮ็ดให้ช่วงอ่าเฮ็ดให้ มันเฮานี่ใหญ่เร็วนะฮะเฮา ก็เบิ่งจังหวะเอานะฮะเบิ่งจังหวะเอาโมเมนต์ว่าแห้งแดดว่าสั่นยังไปใส่อยู่นะครับผมใส่ไปนะครับแต่ฝนบ่ตกมาใส่ก็บ่มีประโยชน์หยัง นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมมีสูตรต่างๆจะมาแนะนำให้พี่น้องนะครับผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับผมกับในช่วงระยะแรกนะครับอ่าในช่วงระยะก่อนปลูกเนี่ย พี่น้องบางท่านอยากฟื้นฟูดินนะฮะผมจะมาแนะนำอีกเทีนึงนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ